ໂອ້ປະມານພັນເບີ10ເນາະມາທຳການກະສາ สบายดีเดอ้อพี่น้องนๆมาหนี้มาบุญวันที่เศ้าบุญกองทัพประชาชนลาวเนาะพี่น้องเนาะเอามังกรเดือนเดือนหนึ่งพี่น้องเนาะเดือนหนึ่งจะเป็นบุญกองทัพน้อพี่น้องเนาะนี่เด้พาลูกาใจพูนกองมะโพ้คนเอ้าทงทงทงไปไปขี่ดังดึงไปเฮเจ้าหน้าที่เพื่อการรักษาความปลอดภัย Tường không khoảng gần như là anh hey, là anh ăn anh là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  điên không anh thế, anh là buông ครบพีນน้องเนาะถ้าสิเสียงอันนั้นได้เด้อสิเบิ่งมันกวงๆใหลูกด้อก่อน รับใจลนะนะ,ระเรือจินใ,นใจให้คนไปดนกสายตาขออยู่ดีมีแห้งขอรำรําไดเลยขอเอาคนลับเลันแล้วนะฮมาให้แ <laughs> ล้วรึม้นี่กว่า2,000 2,000นห ล่องนะแม่เจ้าบ่ล่องมีแต่พอดอย่างเดียวเนาะอะก็ครอบครั่วไปกัได้ด้วกันเออแล้วเขาขึ้นมาจะเดินจะได้พาหนุ่มเอออ้าวโอเคเร่เรโอเคไอโอเคพอกันพอกันเอ๊เจอไอไอหนักพี่น้องซื้อเพิ่นเนาะ พันหนึ่งบวกเกือบเห็นไหมใ้เปี่ยนขึ้นหม้อเขาถึงเปี่ยน้เทางของการทัศนิลปัวห้ากรตลดของนาาีเปลี้โอ้เด็กๆเป็น้ออเนาะ มาเพียงทั้งนี้หาชิบพันเกิดชิบพันเครื่องเละเครื่องเละอู้หูมาเด้อซื้อเครื่อเงเละซื้อ,อหน่วยชาวพันแล้วมันบลลูนได้ ลูกเจ้าจุงไปได้เต้เิดเต้บอรดเมีใ้เกี่ยมอานรสมันเันีหน้านะครับแรงมากโอโคเกียเเท่เด้เด้าวพนควันาัเปนการให้เยออยเอ้าไปทังผู้ สิพาไปอยู่น no, ี่มีแต่ทหารเนาะมุนทหารเนาะเอาะเชียดหน่อยพุงเชียดหน่อยเชียดหน่อย โกวงหนูต <Cornell>. ีม oh ันนี่เฮ้ยช่วงจีดังสักอันนี้พกลางคืนผู้หลับพี่น้องเนาะคนสิหลาย่างเว้นี่มีแต่งแต่เด็กน้อยครับ cho nam bọt, từ đéo vượng ơi chả chùm lúc chùm này quá cho cả ơ đầm tầm ê xuống, má đứng mặt vuông bà hả vừa đứng cái da đó ตุ๊กกระตูนยูบุญงานบุญีนชิมีแบบนี้พี่น้องเนาะนี่บุญของขับประชาชนลาวเบารลิกะทยพอได้ลงคลีบมาเนี่ยเอาบ่วงพาลูกขี่แม่หนีเอาพาลูกขี่ไหม นี่วงดนตรีนุ่มบุไทยอยู่นี่จิมมี่เพิ่งได้มาเนาะมาแรงนี่อยู่ทำเป็งจิมมี่บ่ฮะอยู่ได้ได้นี่น่าเนาะนี่ยางก้ออยู่เนาะเจ้าหญิงเฝ้าเฝ้าได้เน็ตเบียร์เพิ่นออกมาใจคอกไว้นะของจีฟออยู่บ่ะนุ่มบุไทยพี่น้อมมาแรง Mới lên luôn chìm mì sẽ mà à, Vông nhảy như gì nữa Xong vông Vông nhảy xong vông lên Xong vông สติกเกอร์เหนมโอ้มีหูบเสือบ่ไหมผู้ชาวพันมีแต่ห่นปลาโปงไม่ได้ห่นปลาโป้ง่อง ยิงบ่ปืนนี่บ่บ่เะ็ดหยังเหรอเดินทุกไปเลยเมื่อกี้จะไปขึ้นนั่นใช่ปะไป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 ขี่กับขี่เรื่องเห็นไอแพดน้อยกับมีนะพวงอาหารพวง i

เได้ดูอันเนาะได้ได้ได้ดีเนาะคุณจงลายเนาะไม่ได้คัน มาวนีพลอ่ตือตัวน้อยเห็นแค่ไหนไถือมาน่ไปบงคจกอีกหนึ่งได้จุกไงนะไ่มาแฟนเอร์เบัไปบไเยวได้้ยบมันห่นเบอร์ิเนาะ

Nhai nghĩa là quá đẹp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  quá ไว้ก่อนเก็บเงินก่อนาม่สอเจดจิ๋มหาต่อลงชาบชิปเอา,อาไปใช้เร้วทิ้งเงินข่อยบเห็นแล้วโอ,อ,อ,วอว้ไปใช้เร็วดีเอ้ยหา่เห็น

คีบเรามีมูเลยโบมีมูเนาะเรียวมะเรียวมะพอใครูเมาเรียบกัน

เอาพองกันไหนอ๋เอ,อ,อเป็นไรนมีัวรถลอยนะไรมีรถลอยอ๋อมันโต๊กรถอยจะขึ้นจะขึ้นแต่ว่าผมไม่มืหาลูกขึ้นแล้วเดี๋ยวเงี้นไหนนี่ขึ้นน้อยเดียวก็ขึ้นรถขึ้นน้อยเดียวพยายามนั่งข้าวบนันทึก แม่ให้แม่พาขึ้นเอาพอขึ้นแะเนี่ยกันบ่พ่อกันอีกมาดิไปขึ้นเรื่องอุ้มอุ้มคอยจัดจางกันี่ฮะเอ้าเพราะพันกู้นี่ชื่อวะ พ่อถืนี้พ่อถือพือไว้ไปชวนแม่มานชวนนะแม่คอนยอใจเด้อคอ้องอได้ไหมปเกิดไป้อปเดียวกับป๊อดือกัน Bớt คือกัน bớt คือกัน